มื้อนี้พาพี่ปูมา เยี่ยมอำเภอสามชัยครับ แล้วก็มีตลาดคลองถม
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ นี่แหละครับอำเภอสามชัยนะครับ ที่ว่าการอำเภอครับวันนี้ทางนี้ก็เป็น สถานีตำรวจ พามาเที่ยวตลาดบ้านๆครับมื้อนี้ มาครับมา
ก็อยาก
ขายรถ
การเอาออก เสียงออก
ครับครับครับ นี่ครับหลักกิโล แล้วอาหารอีสานบ้านๆครับมื้อนี้สิหาเมนูบ้านๆฝากพี่ปูแซ่บๆให้กินครับ แต่การเที่ยวการถ่ายวิดีโอในตลาดมันสิมีเสียงเพลงครับหลีกเลี่ยงได้ยาก
เนาะ
ครับ
ใครบ่มีเสียงไหนบ่เสียงออก
<laughs> เฮ็ดยากเขาต้องตัดต่อเอาครับ
นะคะ
ครับ โอ้เขาเจ้ามีหมอลำมาบ่ได้แท้ ถ่ายได้พี่ปูถ่ายได้บ่เป็นหยัง หมอลำซิ่งเขาเจ้ามาอยู่นี่ ครับบ่เป็นหยังอันนี้ มีหมอลำซิ่งครับมื้อนี้มีหมอลำซิ่ง โอ้ฤดูบักเงาะครับผม เอาเลย โอ้ยไปถ่ายหมอลำจักบาทก่อน ถ่ายสาว
ใจกี่หา กี่ได้แล้วลงมักเมียเขาบอกว่าเขาก็มักมักแต่ที่ว่าหมดมักแต่ที่ว่าหมด
ครับ <laughs> เออ <laughs> สุดยอดครับ โอ้หน่อไม้ไรครับ ถุงจักบาทครับเนี่ย
10 บาท
40ขายแพงแท้บ่ขาย20 บาท <laughs> ครับ นี่ครับเขตบ้านผมมีป่าหลายครับผม โอ้เบอร์สองเลย ใช่ละพี่ปูใช่ละ มาเลยมาครับมา
แล้วมาผู้หญิงนอกินเหล้า เมามา เมาโกกะมั เสียงกระลวนมาดตะกอกยังเห็นง้อ
โอ ย
เนาเมา
ปลาคอครับขายยังไงครับ
น้องเจ้า
ขายยังไงครับผม
140จ้า
โลละ140
รับประทานลุงลง
ปลาคอ
บังประตู
ครับ
ในใจ ครับต้องขอบคุณหลายๆเรื่องสำหรับเรื่องนี้คลิปปากเป้า
ขายถาดเท่าไหร่ครับ
ครับบางคอยขึ้นไปเป็นคลิปหลังตลาด
ขายถาดเท่าไหร่ครับ
จานละ
นะครับด้วย
ถาดละ 100ครับ
100กิโลละ 200
ใจ
เขียดดีเลยครับนี่ เขียดดิโม
เขียดอันนี้แมนเขียดอีโม
โอ้เขียดดิโมครับ
ครับมารถตลาดนัดตั้งที่เด้อกินแล้ว
โอ้มีตั๊กแตนพร้อม
ตั๊กแตนกบหน้า
โอ้สุดยอดครับ
ตัวเป็นกะมีทั้งหมด
ครับ เออตั๊กแตนครับฤดูนี่ฤดูตั๊กแตน ปลาแดกกับแจ่วบองครับโอ้50 บาท นี่ครับ แจ่วบองหรือว่าปลาแดกบอง ปลาล่าซับครับ ครับ20 บาทก็มี นี่ครับปลาแดกแซ่บๆ20 บาท มีตอนบ่ครับนี่
มีตอนตัวนี้มีตอน
บ่ครับ รุ่นบ่มีตอนก็มีครับรุ่นมีตอนก็มี ปลาแดกมาใส่ไอ้
อยู่หนองสีครับ
น้องสีครับโอ้โหสุดยอดครับทางน้ำ โอ้ยเป็นตะนัวอีหลีครับสุดยอด
เนื้อแดดเดียวค่ะเนื้อแดดเดียว
บอกครับโอ้เนื้อเดียว โอ้นี่ขายดีก็มูครับนี่
แมนจ้าขายดี
ครับ <laughs>
เอาว่างหันอีก
โอ้แนวแก้มเราขันเทพครับนี่ ขายยังไงครับนี่
ขีดละ85
โลเท่าไหร่ครับ
108 850
850 บาทโอ้โห โลหนึ่ง850ครับ เถือขีดละจักบาท ขีดหนึ่งจักบาท
80 บาท
80 บาท
85 บาท
ซ่าไส้ทะลัก ซื้อมัน
<laughs> โอ้ พี่ครับอาหารอีสานบ้านเฮา
มากินเด้อค่ะอย่างละ10
ครับผม
บาท10 บาท ทายเอาเลย
ครับ มีกะทิบ่นี่แม่ค้า เบิ่งแม่ค้าคนสวยบ้างครับขายดีป่ะครับ ว้าย ใส่หัวอย่างเด้
เนี่ยเหรอ
มีกะทิมีกะทิครับ สุดยอดครับผม โอ้บอกหอยหน้าตัวนี้ครับนี่ ครับขายปลาครับ บักหอยยังครับนี่ถามนะครับ
หอยหน้าครับ
หอยหน้าป่ะครับครับ
ชิ้นเลยค่ะลูกชิ้น ชิ้นละจ้า
เขาเอิ้นปลายังครับ
เป็ดสา
แต่สะ หนึ่งแล้วก็
จ้า
ครับ
ขายยังไงล่ะครับเนี่ย
ชุดละ140 50
สุดละ140นี่ครับสูตรหนึ่งที่มีผักน้ำจิ้มให้เรียบร้อยฮวกครับผม ปลาเข็ง แล้วก็ปลาดุก โอ้ไข่ปลา ครับบรรยากาศตลาด เยอะแยะครับ โอ้ครับ มีปูม้าบ้างครับผม
เมื่อตอนเที่ยงนิ่งก็ไปได้ล่ะ ยังบ่ไปเห็นคนหลายกันเลย ออกมาก่อน จ้ะ
ทีมงานมันไปกินข้าวนะ
โอ้เบิ่งพ่อค้าสลัดกันครับ
อุตส่าห์บ่พาไปทางคุณบ่ให้มันเห็นของ
โอ้ยอันนี้คนหลายครับเดี๋ยวเบิ่งกัน โอ้กุ้งครับ เดี๋ยวมากุ้งก่อน กุ้งครับผม
คุณไปทายอ่อน
โอ้อันผลจะงามกว่าครับแต่ว่านี่บ้านเขาต้องกุ้งนี่ครับ
350 กุ้งโลเท่าไหร่นะจ้า
โล300สดๆเลย
เอาเครื่องโล บ่ตากินตัวลูกตาย
โอ้นี่ครับเบิ่งพ่อค้าขายปลานะครับบ้านผม
ครับพ่อค้าขายปลา
ครับผมเจอกันอีกแล้ว โฆษณาครับโฆษณา
ขายปลาสดจาก
ปลาสดปลาเลี้ยงปลาปล่อยนะครับเด้อ
ปลาจากเขื่อนลำปาวโดยตรง
<laughs> อันนี้เขาเอิ้นปลาอันปลาจีนนี่บ่ครับ
ปลานวลจันทร์จ้า
นวลจันทร์
ปลาอีสบด้วย
ปลาอีสบ
ปลาอีสบปลานวลจันทร์
ครับผม
ครับผม
<laughs> โอ้ยนี่ปลาตองไหมๆคั่วให้อยู่ได้บ่ครับนี่
ปลาตองตัวใหญ่
ได้
คั่วแล้วค่ะ
นี่บ่ครับคั่วแล้วโอ้คั่วแล้วสิตรงนี้
เอาไทยเอาไทย
50 บาท
ปลาตองกายแล้วครับนี่
ปลาตองกาย
ปลาเขื่อนลำปาวเขาเองครับสุดยอด โอ้ปลาสมนี่เป็นตาแซ่บเลยครับ
อร่อยค่ะกินดูอันนี้ซุปปลาโด
สมปลาโดป่ะครับนี่ ผู้หนาสนครับสมปลาโด อันนี้ปลาย่าง เอาให้สุดครับ ปลูกเองป่ะครับแม่ หวานอยู่ป่ะครับ <laughs>
ซื้อมาค่ะแต่ว่าจะเอาจาก
เจอกันอีกแล้วครับกับคุณครูคนสวย ครับผม
มาซื้อของซอยมัว
นี่ครับผักมีแต่กล่องละ5ละ10ทั้งนั้นครับ5 บาทครับมี5 บาท
อันนี้10ป่ะค่ะ
นี่ยัง รอตลาดเก็บบรรยากาศครับผม โอ้ตักแตนครับ ตักแตน โอ้ แมงดาครับขายตัวจักบาทครับ
ตัวละ15
15 บาท เบิ้งยังไงครับตัวมันหอมตัวน้อยบ่
คัดแล้วคัดแล้ว
คัดมาแล้วครับหอมทุกตัวมันบ่นี่ อ๋อ ถุงจักบาทแม่ตั๊กแตน ถุงละ100
ไข่ดิเนี่ย
มันมีไข่อยู่บ่ครับนี่
ไข่ดิซื้อไปกวากินเบิ่งแน่
เทียนบ่มีไข่ดิ
แซ่บคือหยังเอาบ่มีไข่เอามาคืน
ขัวแล้วสิคืนได้บ่ครับ
จะกินหมด
โอเคครับ เดี๋ยวมาซื้อเฮ็ดดีเลยครับ
เฮ็ดอันละ50
50มีเห็ดละโงกบ่ครับ เห็ดไข่บ่ครับนี่
จ้า
โอ้เห็ดไข่ครับ อันนี้ปลาอีกำแม่นบ่ครับแม่ค้านี่
โอ้แม่ลูก
<laughs> ปลานิ้นปลานิ้นครับผมบ่หยอก <laughs> โอ้คนหลายเลยครับ เต็มอีลี่ครับ
ป้าป้าคันบ่ไป
สุดยอดครับ เนื้องัวครับอันนี้ครับ น่เจอผู้กองแล้วที่นี่
บ้านน้ำมันรถอาจารย์มัน รถอาจารย์ออก
ครับพี่ปูกำลังเก็บบรรยากาศมักแต่ของทอดได้พี่ปู
This is sweet potato.
มันทอดครับ
มันทอด and that banana
กล้วยกล้วยกล้วย
fritter. Yeah,
ครับผม
banana fritter.
บานาน่าทอดครับซุปแป้งทอด โอ้โทษครับ เดี๋ยวทายพ่อค้าแม่ค้าก่อนครับโอ้ขายดีป่ะครับ เอานมหมูย่างยักโลนะ <laughs>
เอาแต่เนื้อนะครึ่งโลแล้วก็เอาเครื่องก้อยพร้อม
โอ้นี่ย่างเรียบร้อยครับวันนี้
เอาบ่ pork belly
เนื้อพ่อจ้ะ
บ่ต้องย่างว่ะ
อ่ะฮะ เท่าไหร่ชิ้นเท่าไหร่
จังมาซื้อพี่ปูเดี๋ยวบรรยากาศไปก่อน
อันนี้45 55
45 บาท
ต้นอะไรยังคะบอกผักหอมบ่มีไหม หาสามล้าน
เอา
ได้เรื่อยเลยค่ะ
เอาบ่
ไอ้เอาบ่
ครับอันนี้เมนูไก่ครับนี่ โอ้มาจากซีพีเลยบ่ครับนี่ สุดยอดครับผมโอ้บักนัดครับ พันธุ์อิหยังครับนี่ แน่ก็บ่ตอบผมเลยอยู่นี่
อ๋อถามเจ้าของมันครับ
บอกครับมาซื้อบ่ครับนี่โอ้ตายถามผิดคน
เปียก
บักนัดพันธุ์อิหยังครับไอ้
ปัตเวียน้ำครับ
มันเป็นยังไงครับ
ปัตเวียน้ำครับ จากสีเชียงใหม่ครับ
โอ้ ครับ
มันจะฉ่ำน้ำ
โอ้
ก็หวานลูกใหญ่
ขอบคุณครับ
มันก็ถ่ายลิขสิทธิ์
นัดวันอังคารของกันอำเภอสามชัยเขาขออนุญาตให้พ่อปิดเพลงให้แป๊บนึงถ่ายขอถ่ายบรรยากาศในตลาดก่อน
สามชัย อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
วันหนึ่งในวันนี้ก็ไปแล้ววันพุธวันพุธวันพุธ
ครับผม วันพุธก็มีบ่ครับ
คำม่วงก็ม่วงเดี๋ยวใหญ่กว่านี้อีก
โอ้เดี๋ยวไปถ่ายให้ครับตลาดพ่อจัดเองเลยบ่เนี่ย
บ่ล่ะแต่ว่าก็พอกันดูแล
โอเคครับโอเค
เอาถ่ายไปถ่ายไปถ่าย
ครับผมนี่เพิ่นขาย
ไปเฮ็ดอีหยังก่อนลูกหล่ะ
เอาลง YouTube ครับให้คนเบิ่งติดตามนี่แหละครับให้คนเห็นว่าตลาดบ้านเฮา
นี่เนี่ยหอยแครงงามเลยก็บ่ถ่ายนั่นนี่
โอ้ยขายหอยแครงครับ
ลูกใหญ่ๆงามแดงๆนี่คือไงวะ
สดๆเลยครับ
แม่ค่ะน้ำด้อยแม่ค่ะน้ำงาม
เอ อ ถ่ายถ่ายถ่ายนี่
โลละ 130บ่ครับนี่
130 บาทปกติมัน140แล้วเราลดให้กับลูกค้าเฮา
เดี๋ยว อ๋อครับลวกให้พร้อม
ลูกไข่พร้อมลูกใหญ่ลูกใหญ่สดไหมจังซี่น่ะให้มันแดงงาม
เบิ่งก็รู้ครับพี่
ลูกใหญ่ๆ
แดงๆเลยครับ
ใหม่เลย
สุดยอดครับผม
งามนี่ทายเด้อ บ่ทายบ่ลงหายบ่ได้เด้
ครับผมลงให้ครับเดี๋ยวผม
มีหอยแครงมีปลาหมึกมีโอ้โห
ปลาหมึกครับ สุดยอดครับ อันนี้ของหวานครับหวานๆ โอ้นี่แม่ค้า ขันเทพครับนี่แม่ค้าในตำนานในยายหวังนี่ พอถือแกได้ซิมตับฟรีด้วยครับนี่
พี่แม่
<laughs> ว่าล่ะครับ
นั่งปาดได้นะนั่งปาดได้
เดี๋ยวให้เบิ่งผู้สาวอำเภอนี่ก่อนครับโอ้มีแต่คนงามๆ โอ้ขายป่าครับเนาะ
ปลาล่ะปลา
เอ้าพี่บัว เบิร์ดเราบอกครับโอเคครับเดี๋ยวผมสดๆดีกว่า
ทายเอาแนวไว้บอก
ครับอันนี้เขาเอิ้นวายยังครับนี่
ไว้หน่อย
บอไปถามแม่ถามมันอยู่ไหม <laughs> อ๋อโอ้ยอันนานนี้แล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับ สุดแล้วครับผมมาที่นี่เป็นเสื้อผ้า เดี๋ยวเบิ่งบุฟเฟ่ต์เนื้อย่างจังหวัดครับผม โอ้นี่ร้านวัยรุ่นชอบครับอันนี้
ชิ้นละ5จ้า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
45ทุกชิ้นเลยจ้า
ปั้นเองกับมืออยู่บ่ครับนี่
ปั้นเองกับมือเลยค่ะทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้
อีกชิ้นหนึ่งค่ะเอาเลยคะ อีกชิ้นหนึ่งอยู่ของใครเอ่ย
เอ้าเงียบเลยน้องเขาอายกล้องไปแล้วครับ
ไม่เต็มไม่ค่ะ
<laughs> นี่ครับสุดแล้วครับเป็นเสื้อผ้าครับฟังทางบุญ อันนี้ก็เป็นพวกเนื้อย่างครับสังกิโล โอเคครับ สุดยอดมาก เดี๋ยววันที่นี่เดี๋ยวพาพี่ปูซื้อของไปเฮ็ดกินนะครับเนาะ ครับ
ครับหรือว่าคำโซนกลางๆนะครับ
แบบนี้แหละครับแซ่บผมว่า
คิดว่าน่าจะมาถึงนะฮะครับเชิญนะครับวันนี้ครับท่านเรามาดูกันนะครับ
บ่คิวข้นครับ สุดยอดครับ
ของเรามีจำกัดนะครับมีไม่มากนะฮะมีประมาณครับสัก
สุดยอดเลยครับผม
40 กว่ากิโลนะฮะหอยแครงสดๆนะฮะครับเชิญนะครับไส้ตันนะฮะไส้ตันหรือเป็นด้านครับหนวดปลาหมึกนะครับ
น้ำมันจ้ะ
ครับหนวดปลาหมึกสดๆของเราครับเชิญนะครับ
ครับ
ขโมยหนีแล้วนู่นอันนู้นวิ่งหนีแล้ว
ครับโอ้ยตัวนี้มันออกจากถุงนี่เด้นี่ <laughs>
เอาดิ
ครับ
ไปตัวเลย
ใส่ ครับผม
มัดไว้
แล้วก็ได้เฮ็ดไปแกงครับเมนูวันนี้
เดี๋ยวมัดให้
ขับมันก่อนครับเดี๋ยวมันจะไป โอ้โหมีหนังควายมั้งครับผม ครับแมงดามีหวกพร้อม
แมงดาหอมค่ะหอมรับประกัน
ครับ อันนี้แมงยังครับนี่โอ้ไปแล้ว
อันนั้นหวกก่อนหน้าปังหวกหน้าปัง
โอ้หวกหมกหวกบ่ครับ เอาสองมกครับอันนี้ครับ
จ้าเอาหยุดนะ
นี่เอามกนี่ครับมกนี่ครับมกนี่
ปูใส่ผักอีตูด้วยแซ่บ
ครับครับ
ไปซื้อผักอีตูใส่
นี่ว่าต้องซื้อ
โอ้ยมีแมงเหนียวพร้อมสุดยอดครับ
แถมผักอีตูให้พร้อม
เอาแม่งเหม็นใส่น้ำในทิศ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
ทิศนั่นแม่งเหม็นน่ะ
โอ้แถมผักอีตูพร้อมสุดยอดครับผม
จ้ะเท่าไหร่
อันนี้
140
จ่ายแล้วเนาะ
จ่ายเบิดแล้วยังแต่กระแตนกับฮวก
จ้า เหลือตักแตนกับพวกอันนี้
100 200
50 เอ้ยอันนี้100อันนี้จ่ายแล้วไง
หมวกละ50 ป่ะครับ โอ้
อันนี้จ่ายแล้ว
นี่ครับแมงเหนียวแมงเหนียว
เหลือตักแตนแตน100กับนั่น100เป็น200ค่ะแม่นบ่
แมนครับ
ช่วงมกเจ้าบาทเหรอมก50บ่
พวก 50
50 บาทครับ50 บาท มันไตไปแล้วระวังมันหนีบกัดมือนะครับแม่งอันนี้กัดมือตาแซ่บ
ค่ะ
มันสิกัดมือบ่
งานครับ ไปครับประเทศนี้เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกัน
อาหารอีสานแซ่บ
โอ้ย
ครับผม
ถึกใจแท้มื้อนี้
เดี๋ยวจำหนามาขายวันเพียเฮ็ดเบียร์
จ้า
<laughs>
<laughs> โอเคครับกลับกันแล้วครับอาทิตย์นี้ พี่สุเอาพี่
แกงเห็ดใส่แล้วมั่ง ไปใส่บักบวบด้วย
บ่ยากครับใส่ ใบมะขามอ่อนก็ได้แล้ว
บอกใส่บวบบอกแกงเห็ดใส่หยังเนี่ย
ใส่แต่เห็ดมันยังแซ่บแกงหน่อไม้ยังใส่บวบ
ไปใส่เอาไปชูพ่อบอกใส่
พอผมเอามาอยู่
ว่ามันยังร่างเดียว
ขายดีป่ะครับ
ขายดีค่ะ
เท่าไหร่คะ
อ๋อ
แก้วละ5 บาทค่ะ
เอาบ่เอาคนละอัน เอาสามอันค่ะ
5 แก้ว 20ค่ะ
เอาห้าแก้วแล้วกัน เอาเลยค่ะจะได้กินด้วย
ครับ เย็นๆนะครับเนาะ
เย็นๆเนาะ
ว่าเราบ่เฮ็ด
กำลังฮ้อน
เบิ่งคุณครูก่อนโรงเรียนสามชัยนะครับนี่
โรงเรียน
เอารวมเลยไหมคะ
โรงเรียนสามชัย
เออ
รวมเลยค่ะ
โสดป่ะครับนี่โสดอยู่ป่ะครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
โสดค่ะ
แมนวะ <laughs>
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ได้แล้วค่ะ
เอามาเดี๋ยวผมถือไปก่อนเพิ่นถ่ายรูปก่อนครับแป๊บนึงพรีเซนเตอร์ก่อน
<laughs> ทนายนะแม่ค่ะกันเลยขอบคุณค่ะ
เอาคนละอัน
ผมจะโดดไปน้ำทางเลย
ดูดเอาที่ก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เก็บนี่ก่อน
เอา20 เลยนะคะ
ไอ้ผมนะไอ้ผมครับ
เอารวมเลยไหมคะหรือว่าใส่น้ำแข็ง
เอาบ่
นี่หลอดบนหลอดนะฮะ
นี่หลอดก็บ่มีไหมค่ะ
เอามีอยู่ค่ะหลอดภาคใต้ค่ะ
อยู่ทางใต้เหรอ
ครับ
ค่ะ เอาน้ำอะไรครับ
มันแข็งว่ามันจะเสียบได้ไหมเนี่ย
ได้ครับผมจึ๊บ
เดี๋ยวถุงละ9 บาทใส่บ่ค่ะ
ขอบคุณครับ เฮ้ยได้เย็นๆแล้วครับอาทิตย์นี้ ให้พี่ปูนะให้พี่ปูนะแก้ฮ้อนครับคลายร้อน เดินตลาดต้อง น้ำส้มเกล็ดหิมะ คนอยู่เมืองหนาวสิล่ะครับถ้าเจออากาศเมืองไทยแซ่บบ่
เจาะเลยไหมครับ เจาะหรือว่าใส่ถุง
เลิฟดิ
ใส่ถุงนะครับ
มันทอดโอ้มันย่าง นะครับ
กินเฮ็ดเป็นอยู่บ่นี่กินเฮ็ดเป็นอยู่บ่นี่
เป็นครับว่าเป็น โอ้อยากอุดหนุนสมป่ายายเนี่ย
เอาก็ไปอุดหนุนจักเทียเนี่ย
ลืมครับ
แต่มาสัมผัส ไปขาย
ครับ เอารอบหนาไปนะครับ
เห็นไหมต้มปลากินไหม ไป
ปิ้ง
เอา
ลองไหม
ปลาสมแซ่บเลยปิ้งปลาสม
รอบนี้แหละ
ถุง
ถุงละ80 บาท
ผมเอาตัวได้ไงครับตัวได้ไง โอ้ได้ขายเลยพนาจอดเลย <laughs> หยอกสิมาซื้อไปย่างอยู่ครับ
นี่ แม่นบอก
จ้ะ
ครับ แซ่บอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงปลาสดๆเทสม
อันนี้ส้มปลาโดนี่มีแต่เนื้อตัวนี้
มันดูดบ่ออกเว้ย แข็ง
<laughs> เดี๋ยวให้มันละลายก่อนมันยังกินได้เรื่อย
กินบ่ได้เลย
ครับครับ
น้ำแข็งอัด
โอ้บัวครับ ขายมาจากบาทครับแม่บัวเนี่ย
10 บาทจ้าจ้า
10 บาท แกงใส่ป่านะครับเนาะ
จ้า มีอ้อมปลาไหลจ้า
<laughs> โอ้ เออสุดยอดครับผม
ทุกนา
โอ้รออย่างเดียว
ใจ ขอขอบพระคุณหลายๆจ้ายาย
<laughs>
แถมให้สุดหล่อนำ